สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเมนูกินเล่นๆมาฝากนะคะ ได้ข้าวโพดมาค่ะ ทั้งพันธุ์ข้าวเหนียวแล้วก็พันธุ์สวีทเนาะ ก็เลยเอามาฝาน มีเครื่องปรุงตามนี้เนาะ คิดว่าจะทำเมนูข้าวโพดทอดค่ะ แต่ข้าวโพดทอดของเราในวันนี้เนี่ยเราจะมีสองแบบนะคะ คือแบบกระเทียมพริกไทยแล้วก็แบบใส่พริกแกงค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็โขลกกระเทียมพริกไทยนะคะ ถ้ามีรากผักชีด้วยก็จะดีค่ะ แล้วก็เอาข้าวโพดที่เราฝานไว้เนี่ย ลงไปโขลกให้เข้ากันค่ะ โขลกไม่ต้องถึงกับละเอียดนะคะ พอแหลกๆก็พอแล้วค่ะ เราจะแบ่งโขลกออกเป็นสองช่วงนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเลยมันจะมากเกินไปค่ะ โขลกไปให้เข้ากันดีเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะปรุงรสกันด้วยเกลือน้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ ในส่วนของแป้งทอดกรอบเนี่ย เอ่อ ตามคลิปจะน้อยไปนิดนึงนะคะ เราจะเพิ่มอีกค่ะ ดูกะดูว่าให้มันเกาะตัวกันดีเนาะ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเมื่อเราโขลกแล้วมันจะมีน้ำแป้งออกมาด้วยค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่ไข่นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาโขลกในส่วนที่เหลือค่ะ อันนี้เราจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วยนะคะ เราจะใส่ไข่แล้วก็เครื่องปรุงรสเหมือนเดิมเลยค่ะ มีแป้ง มีผงปรุงรส มีเกลือ มีน้ำตาล แล้วก็พริกแกงค่ะ ก็พริกแกงเผ็ดธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะเนาะ หรือถ้าใครชอบเผ็ดๆ ก็ใส่ไปอีกได้ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ดูให้มีความ เอ่อ ข้นๆนิดนึง อย่างที่บอกข้าวโพดจะมีน้ำออกมาด้วยค่ะ กะว่าประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เอ่อ ใบมะกรูดหั่นค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พักใส่ถาดไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดทั้งสองอย่างค่ะ จะได้ประมาณนี้เนาะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ ในตอนแรกค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไป พอข้าวโพดเนี่ยเขาเซ็ตตัวดีทั้งสองด้านนะคะ เราก็ถึงจะเร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันเนาะ กระทะแรกก็จะขลุกขลักนิดหน่อย ยังไม่รู้ใจกันค่ะ ก็ใจเย็นนิดนึง แล้วก็ระวังด้วย ปกติเนี่ย การทำอะไรที่ทอดๆเนี่ยส่วนตัวก็กลัวค่ะ กลัวกระเด็น กลัวระเบิดอะไรต่างๆ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ สีสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดข้าวโพดในส่วนนี้ให้หมดเลยนะคะ ในกระทะที่สองเนี่ยค่อนข้างรู้ใจกันแล้วค่ะ ก็จะออกมาดีนิดนึง รูปทรงการทอดเนี่ยใส่ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นรูปทรงอิสระ เป็นก้อนๆ เป็นแผ่นๆอะไรก็ได้ค่ะ ก็ทอดให้สีเหลืองสวยเลย ข้าวโพดทอดแบบนี้เนี่ยเราจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปหาน้ำจิ้มประเภทน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มบ๊วยมากินด้วยกันก็ได้ค่ะ เป็นอาหารกินเล่นๆเนาะ หลังจากเร่งไฟขึ้นมาแล้วก็จะสีสวยขึ้นมาแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะ เราจะตักตรงนี้พักไว้นะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ หอมมาก เรียบร้อยแล้วค่ะกระทะแรก ต่อไปเราจะเอาที่เราผสมกับพริกแกงเผ็ดเนาะมาทอด พอลงกระทะแล้วเนี่ยกลิ่นเหมือนทอดมันค่ะ ทอดมันปลาทอดมันอะไรประเภทนี้เลย หอมหอมพริกแกงนะคะ เขาก็สีสวยดี ทีนี้เราจะลองทอดทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแผ่นใหญ่ๆเลย ทำไปทำมาก็เหนื่อยแล้วเนาะ เอาลงทอดทั้งหมดเลยค่ะ สวยแล้วก็นุ่มหอมด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ เมนูข้าวโพดทอดของเรานะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครมีหมูสับใส่ลงไปผสมก็ได้นะคะ ในส่วนผสมตอนแรกก็จะได้เป็นกับข้าวได้ค่ะ เอามากินกับข้าวได้เลย แค่นี้เองสวยงามค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ทุกๆคลิปที่เราทำขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะ